กล้นกรอบก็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 ว่าเป็นเมาดี แต่กล้นเมาอาม
เออเหนียวดำเหนียวดำ
นี่คือ นี่ข้าวเหนียวดำ
นี่นี่
เก่งจังเลยนะ
เออนี่
หนึ่งสองสาม ใจอย่าพึ่งนะ หนึ่งสองสาม
เห็นไหม
เย็น
นะ
เอออันมันก้าวเจ้านี่แมดเหยียดนั่นนั่น
แล้วไปเจอของใหญ่ฮันใจตึงใหญ่ฮันแกรีบตึงแกก็มือไป
นึกว่าไปญี่ปุ่นกับเข้ากัน
อืมไม่ <laughs> ไปกลัวรถไม่โรดแล้วเราจะไปไปตา ไปไกลแรง
ประมาณนี้
คือเม็ดมันเต็มหมดอ่ะค่ะ
ตอนนี้คือเม็ดให้เม็ดมันเต็ม
ค่ะเม็ดมันเต็มหมดค่ะเนี่ย
อันนี้นะคะ
ค่ะกำลังช่วยแต่ว่าถ้าว่าถ้าว่าอยากแต่ว่าอยากกินแต่ว่ามันไอ้มันสุกไอ้เดียนต้องเอาต้องเอารวงแบบซี่ซี่แดงให้หมดเลยเลย
วิธีการเลือก
เนี่ยจะประมาณนี้เลย เนี่ยเนี่ยรวงประมาณนี้
บอกประมาณนี้
คือติ้มได้แบนเลยมันไม่กลุ่มมันการติ้มมาเนี่ย
แล้วตะเกาซุกโผล่เป็นน้ำนุ่ม
ค่ะ
เดี๋ยวก็อยากนำ
คืออันนี้ยังไม่ได้ก่อนคือนี้อย่างติ้มมาไม่ได้ก่อน
ก็ปิวปีกไก่
นี่ไปไกลแล้ว
ไม่ไก่อะไรกัน มันหลุด
เดินมาเลยเดินมา
มันหลุด
อ่ะไม่รู้
นั่นนี่ปีกไก่นี่ปีกไก่นี่
นักไหม
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ จีกันจีกัน
นู่นก็เลยตื้อไม้เด็กวัน
เออจีกัน
ไม้เด็กยงเมา
ตาย
ตายแล้ววันนี้วิถีชีวิต
ตายกว่า
ตายหมดแย่งก็ไปโทษ แย่งก็ไปโทษ
วัดเราวัดเรา
โอ้ยอยู่ที่เจ้าโอ้ยเจ้า
มัด อย่างนี่แม่กูอ่ะ
เออวัดเรื่องเรื่อง
นี่เขามัดไม่เป็นเลยถ้ามัดเป็นไม่ใช่มันรุดเราเหยียบเอา
เนี่ยต่างเฟ่ต่างเฟ่วันนู้นไปในวัดตรงนั้นแหละ
ไหนนะ
เจ้เจ้าเจ้าที่มันมันเป็นเป็นก็เหียเกาเกาได้เดี๋ยวคนออก
เรา
เออ
ก็จะเอาอย่างนู้น
ไม่ทำเป็นในนู้นเลยปุ๊บ
เอาเอาไปเอาเอาไป เอาเอาเอา เอาไป
เดี๋ยวลง
ได้แล้วได้แล้ว
อันนี้ไม้กลน มันกลนแล้วมันกลนพอกลนมันเนียนก็ห้าม
น้องช่วย
ได้คุ้นกันนะ
มันดี
โอ้โห
ตาไหนตาไหน
แต่เนี่ยตำบลของคนอันนี้คือ
เออนั่นนั่นนั่นแหละ
อย่าจิ้มตะเหนาได้เลยนะวันนี้เลยนะมือป้อมมันตกคนแหละ
นั่นว่าต้องกล้วยเกลียมสักนิดไม่นานมันมันอ่อน
มันเป็นกี่มา
เออต้องกล้วยเกลียมไม่นานมัน
โอ้ยจางมันต้องเป็น
โอ้ร้อนจังกัน
ไป พอประมาณ เราใส่น้ำตาล น้ำตาลน่ะแล้วแต่น้ำตาลแล้วแต่ว่าเคยชอบหวานไม่หวานนะคะแล้วก็ใส่เกลือ
มันปื้อมั้งอ่ะ
อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย
อร่อยมากค่ะคุณทุกคนค่ะอร่อยมากเลยค่ะขอเชิญมา
ไม่โยกไม่โยก กูได้เสื้อมาช่องตัวไปได้กูโรนี่ก่อนนี่กูโรนกูโยไม่ได้กูโดนโดนนะ
เอาไปบ้านเนาะ อร่อยจ้า
กูนึกว่านึกว่า รู้สึกดีใจมากที่ได้ไปเกี่ยวข้าวเพราะมันมันเป็นยี่สิบสามสิบปีแล้วไม่เคยได้ไปจับรวงข้าวเลย นี่ปีนี้นี่ใหญ่อายุเจ็ดสิบห้าแล้วนะ แต่ก่อนตั้งแต่อายุสามสิบสี่สิบนู่นแต่ว่าไม่เคยเห็นรวงข้าวเลย <laughs> ไม่เคยได้จับรวงข้าวนี่ใหญ่อายุเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าแล้ว ได้มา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 เกี่ยวข้าวอีกทีนึง
รสชาติมันปื้อมั้งคะวันนี้
ก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจแต่ว่าได้เห็นอีกครั้งหนึ่งก่อนที่ก่อนที่ลง
เอา เอา
คือว่านานมาแล้วนะ ไม่ใช่ว่าสิบปีแล้วเป็นยี่ประมาณยี่สิบปีอะอ่ะเอาปีนับไม่ตัวนะคะแต่ว่าไม่ได้กินข้าวมาแบบนี้ รู้สึกมีความภาคภูมิใจมากนะคะที่ว่าได้ คือว่า
ได้
โอเลี้ยง
เมา
บ้านปีจิมได้มาร่วมทิมเมากันนะคะตุกตุกคนที่นี้นะคะของตำบลวังวน
อ่าเมาที่เราทิมกับเมาในลาดต่างกันเพื่อคะ
ตั้งกันมา นี่มันจะหอมมัน แล้วก็ก็เก็บมาสด
คือว่าปลอดสารพิษทุกอย่างอะค่ะไม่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 ได้
ๆไม่ได้ฉีดยา
ฉีดยาอะไรสักสิ่งคือบำรุงกาคือกาดินเป็นดินเปดีมาก้องว่าก้องโกเลียงหรือก้องปีก้องก้องปีจิมเขา ในส่วนของเขาเป็นเป็นอะไรที่ว่ารู้สึกไปเล่แล้วมีความภาคภูมิใจมากคือช่วยห้ามหมาก้าวก็ดีดีหมากช่วยห้ามร่วงใหญ่โตกะซึ่งตัวจิมก้าวมามาแล้วออกมาดีหมากะกินอร่อยหมากะ คือว่านะคือว่าอยากให้ พี่น้องชาวตำบลวังวน แต่ว่าก่อนยางอะกะอยากให้มาปลูกข้าวแบบนี้คือได้ดีมากกะคือปลูกการปลูกข้าวกินเองอะกะคือก็เป็นเป็นส่วนดีนะคะ มันปลอดสารพิษกะและนี่แหล่งข้าวเม่าคืออร่อยมากเลยกะ นะคะทุกคนนะ
ปีนี้อยากปลูกข้าวไร่ถึงอยากได้กินเมาถึงอยากให้ต่างการอะไรก็ได้แต่ว่านั้นนะนะได้มีไอ้ไอ้ ประชาชนก็ปลูกข้าวปลูกในสวนปาล์มหรือในสวนยางก็ได้ซึ่งสวนยางก็จะไม่รก ซึ่งได้กินข้าวเม่าไม่ไม่ถึงข้าวไม่ก็ได้กินปลูกปลูกข้าวข้าว เจ้าหมากันปลูกยี่สิบไร่นุ่มตั้งตั้งสวนไม่ต้องใส่ปุ๋ย อยากให้สนับสนุนนะอยากให้ประชาชนนั้น เขาปลูกเหมือนกับตีโรตั้มโรได้พ้นเป็นอย่างดีมากขอบคุณค่ะ